คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับกับสูตรโชควิ่งบนสูตรที่ 1 กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 ตุลาคมปี 62 กันเลยทีเดียวยาวๆนะครับสถิติเข้าต่อเนื่องครับจาก 56 งวดเป็น 57 งวดครับ นะครับ 57 งวดดูกันไปยาวๆนะครับ 57 งวดมีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 2 งวดนะครับแต่ล่าสุดนี่ ไม่ได้หลุดนะครับ โอเคนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะครับว่าคำนวณยังไงแล้วก็สูตรมันเดินยังไงกันบ้างครับ เอาไปใช้
ให้เห็นถึงการเดินคร่าวๆมันละกันนะครับ1 ตุลาคม 1 ตุลาคม 64 ครับที่ออก 837 893 2ตัวล่างออก 59 นะครับเรามาดูนะครับเราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 3 บวกด้วย หน่วยหน้าครั้งที่ 1 ครับบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ 2 นะครับ8 1 8 8 2 6 8 3 24 ก็คือ8 3 24 ก็คือ 4 บวกด้วย 7 บวกด้วย 5 บวกรวมกันได้เท่ากับ 36 ครับ 36 บวก 0 คงที่ครับ 36 บวก 0 ก็เป็น 36 เศษ 6 ครับ 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 เศษ 0 0 บวก 1 คงที่ได้ 1 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 2 บวก 1 คงที่ได้ 3 ได้ วิ่งบนครับ 6 0 1 2 3 6 0 1 2 ครับเอามาดูนะครับ 6 0 1 2 3 ครับเลข 0 เข้ามาหลัก ร้อยรางวัลที่ 1 ครับเลข 1 เข้ามาหลักหน่วยนะครับ ต่อมา 16 ตุลาคม 64 16 ตุลาคม 63 ครับอันนี้ปี 63 นะขอไป ปี 63 อ่ะเริ่มดูจากปี 63 16 ตุลาคม 63 นะครับเรามาดูนะครับ คำนวณเด่นบนออกมาคำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0 4 5 6 7 0 4 5 6 7 นะครับ 0 0 4 0 4 5 6 7 นะครับ เลข 4 เข้ามา เลข 0 เลข 4 เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมาครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 15678 ครับ 15678 นะครับเรามาดูนะครับ เลข 6 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10 นะครับ หลักหน่วย แล้วก็เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยครับ เข้ามาครบ 3 ตัวแล้วครับ 661 ครับ 16 พฤศจิกายนครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 37890 37890 นะครับ เรามาดูนะ 3 37890 นะครับ เรามาดู 37890 นะครับ 37890 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยหลัก 10 นะครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 71234 71234 ครับ เรามาดู เลข 3 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยนะครับรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 16 ตุลาคม 16 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 48901 ครับ 48901 ครับ เรามาดู 48901 นะ 48901 นะครับเรามาดูนะครับ 48901 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมา 30 ธันวาคม 63 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 26789 ครับ 26789 นะครับ เรามาดูนะ 26789 ใช่ไหมครับ เลข 9 ครับ เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 26789 โอเค ต่อมา 17 มกราคม 64 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 29012 2 59012 59012 ครับ เรามาดู 59012 ครับ เลข 0 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 60123 6012 ครับ 60123 ครับ เรามาดูนะ 60123 ครับ เลข 6 เลข 0 เลข 3 เข้ามาครบ 3 ตัวบน เลข 6 เลข 0 เลข 3 เข้ามาครบ 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์ 664 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 26789 ครับ 26789 นะ 26789ครับ เลข8เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ1มีนาคมครับ1มีนาคม64คำนวณบนมาได้37890อันนี้ที่หลุดครั้งที่1นะครับมันหลุด2งวดนะทั้งหมดอ่ะ ต่อมาครับ16มีนาคมครับ16มีนาคม16มีนาคม64คำนวณบนออกมาได้71234 71234ครับเรามาดู71 712 71234นะครับ เลข2เข้ามาหลักเลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข7เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ1เมษายน64คำนวณบนออกมาได้37890 37890ครับลองดู37890ครับเลข7เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข8เข้ามาหลัก10ครับเลขเข้ามาครบเลยครับ787ครับรางวัลที่1 16เมษายน64ครับคำนวณบนออกมาได้48901 489 48901ครับอันนี้หลุดเป็นครั้งที่2นะครับที่บอกว่าหลุด2งวดนะคือหลุด2งวดนี้แหละ ต่อมาครับ2พฤษภาคม64คำนวณบนออกมาได้26789 26789ครับเรามาดู267 2678 26789ครับ เลข7เข้ามาหลัก10รางวัลที่1เลข7เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับเลข9เข้ามาหลักหน่วยครับเข้ามา2ตำแหน่งครับ16พฤษภาคม64คำนวณบนออกมาได้48901 48901นะครับเรามาดู48901นะครับเลข9เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1มิถุนายน64คำนวณบนออกมาได้2 8 8 2 8 2 3 4 5 8 2 3 4 5ครับเรามาดู8 2 3 4 5นะครับเลข8เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ16มิถุนายน64คำนวณบนออกมาได้8 2 3 4 5 8 2 3 4 5ครับเรามาดู8 2 3 8 2 3 4 5ครับ เลข5เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1กรกฎาคม6 1กรกฎาคม64คำนวณบนออกมาได้9 3 4 6 4 5 6 9 3 4 5 6ครับ9 3 4 5 6ครับเลข5เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16กรกฎาคม64คำนวณบนออกมาได้59012 59012ครับเรามาดูนะ59012นะครับ เลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ เลข1เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ1สิงหาคม1สิงหาคม64คำนวณบนออกมาได้26789ครับ26789นะครับลองดู 2626789 ครับ เลข 7 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 82345 82345 ครับ ลองดู 823 82345 นะ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 37890 37890 ครับ 37890 นะครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 48901 48901 ครับ 48901 นะครับ เลข 1 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 15678 15678 ครับ 15678 15678 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้ 04567 04567 ครับ เรามาดูนะ 04567 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณเด่นบนออกมาได้นะครับ 0 0คูณ3ก็ได้ 0 0 บวกด้วย 8 บวกด้วย 2 บวกรวมกันได้เท่ากับ 10 ครับ 10 บวก 0 ก็เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 คงที่ได้ 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 ได้เด่นบนครับ 0 4 5 6 7 0 4 5 6 7 นะครับ ลองดู 0 4 5 6 7 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ เรามาดู ออก 0 3 2 7 6 1 3 ตัวแล้วออก 57 นะครับ เรามาดูนะ 7คูณ3 7 3 21 ก็คือ 1 บวกด้วย 8 เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 13 ได้ผลรวม 13 ครับ ได้ 13 นะ 13 เดี๋ยวสักครู่ครับ 13 13 บวก 0 คงที่ 13 บวก 0 คงที่ก็เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 4 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 1 คงที่เป็น 9 ได้ 3 7 8 9 ครับ 3 7 3 7 8 9 นะครับ ตัวเลขใด 9บวกอีก1คงที่เป็น10 0 0ลืม1ตัวนะครับขออภัยนะครับ37890นะครับ16พฤศจิกายน64ครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนได้37890 37890ครับเรามาดู37890นะ37890 1ธันวาคม64ครับ1ธันวาคม64ออก077 258 2ตัวล่าง82เลข8เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ โอเคนะ ต่อมาครับต่อมา1ธันวาคม64นะครับ2คูณ3เป็น6 6นะ6บวก0ได้6 6บวก7 6บวก7เป็น13ได้13 13 13บวก0คงที่เป็น13ใส่3 3บวก4เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0ได้เลขชุดเดิมครับ เด่นในชุดเดิม37890ครับ
1ธันวาคม64ครับที่ออก077 258 2ตัวล่างออก82นะครับเราคำนวณในส่วนของวิ่งบนได้37890 37890ครับเรามาดู37890ครับ16ธันวาคม64ออก639 235 2ตัวล่างออก83 639 235 2ตัวล่าง83นะ เลข3เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ16ธันวาคม64 16ธันวาคม64ครับ639 235 2ตัวล่าง83 2คูณ3เป็น6บวกด้วย7บวกด้วย6บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับช่วยผมคิดหน่อย นะครับคำนวณไปด้วยกันนะ เวลานำไปเทียบแบบก็รวยไปด้วยกันนั่นแหละนะเหมือนว่าที่ผ่านๆมานะครับ โอเคได้เท่ากับ19ไหม19ครับ19บวก0คงที่เป็น19 19 9บวก4คงที่ครับ9 10 11 12 13ใส่3ได้เลข3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6โอเคได้โชควิ่งบน9 3 4 6 16 ธันวาคม 64 นะครับคำนวณในส่วนของโชควิ่งบนได้ 2 9 3 4 5 6 9 3 4 6 นะ เรามาดูนะครับ 30 ธันวาคม 64 ออก 8 1 9 0 6 8 2 ตัวล่างออก 36 นะครับ เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ โอเคนะ 30 ธันวาคม 64 ครับ เรามาดู 8 1 9 0 6 8 2 ตัวล่าง 36 ครับ 0 คูณ 3 ได้ 0 บวกด้วย 1 ครับ บวกด้วย 9 ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 10 นะ ตามทันนะ 10 10 บวก 0 ได้ 10 นะครับ ก็ใส่เลข 0 ใส่ค่าหลัง 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 1 คงที่เป็น 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 ได้ 0 4 5 6 7 ครับ 30 ธันวาคม 64 ครับ ที่ออกคำนวณในส่วนของวิ่งบนได้ 0 4 5 6 7 นะครับ 0 4 5 6 7 เรามาดูครับ 17 มกราคมออก 8 8 0 1 5 9 2 ตัวล่างออก 92 ครับ 92 เลขตัวเลขที่วิ่งเข้ามาข้างบนคือเลข 5 ครับ เข้ามาในตำแหน่งของหลัก 10 บนครับ ต่อมาครับ 17 มกราคม 65 ครับ 8 8 0 1 5 9 2 ตัวล่าง 92 ครับ เรามาดูนะ 1 คูณ 3 ก็คือ 3 บวกด้วย 1 บวกด้วย 7 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เอาผลรวมครับได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับ 11 นะครับรวมกัน 11 11 บวก 0 คงที่ครับ 11 บวก 0 ก็เป็น 11 ครับ 11 ครับ 1 บวก 4 คงที่เป็น 5 ครับ 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 ครับ 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 ครับ 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 ครับ โอเค ได้ตรงกันไหมครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 9 4 4 3 0 8 2 ตัวล่างออก 30 นะครับ เลข 8 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 9 4 4 3 0 8 2 ตัวล่าง 30 3 คูณ 3 เป็น 9 บวกด้วย 2 บวกด้วย 0 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 9 บวก 2 9 10 11 11 บวก 0 ได้ 11 ได้ผลรวม 11 ครับ 11บวก0คงที่เป็น11ใส่1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8ได้15678 17 กุมภาพันธ์65ครับคำนวณได้93456ใช่ปะ93456เรามาดู1มีนาคม65ครับออก061 905 2ตัวล่างออก07นะครับ เลข905ใช่ปะนี่เลข9เลข5เข้ามาครบครับ1มีนาคม65ครับออก061 905 2ตัวล่าง07 9 3 27ก็คือ9 1 9 9 2 18 9 10 21 22 23 24 25 26 27 27ก็คือ7บวกด้วย7เอ้ยไม่ใช่7สิ7บวกนี่บวกด้วย6 7บวก6เป็น13 13บวก8 13บวก8เป็น21 21ได้ผลรวม21 21บวก0ของที่เป็น21 21บวก0เป็น21ใส่1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก1ที่เป็น8 16 มีนาคม65ครับ ออก737 867 2ตัวล่างออก03นะครับ867ใช่ปะ8 6 7มาครบเลยครับ3ตัวนะครับรางวัลที่1นะครับต่อมาครับเรามาดู นะครับ16 มีนาคมครับ8 1 8 8 2 6 8 3 24บวกด้วย4บวกด้วย4บวกด้วย9บวกด้วย9บวกลบกันได้เท่ากับ22 22บวก0คงที่ครับ22บวก0ได้22ใส่2 2บวก4คงที่เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9ได้26789ครับ เรามาดู1เมษายนครับออก97061 970618 2ตัวล่าง10นะครับ เลข8ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับเลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ครับถูกต่อเนื่องนะ ต่อมาครับ6คูณ3เท่ากับ18ก็คือ6 3 18 6 6 6 2 2 6 3 18ก็คือ8บวกด้วย8บวกด้วย3บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ 19 19บวก0คงที่ครับ19บวก0คงที่ก็เป็น19ใส่9ครับใส่ค่าหลัง9บวก4คงที่ครับเป็น13ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6โอเค
16 เมษายนครับออก 3 9 5 9 1 9 2ตัวล่างออก58ครับ อ่ะเรามาดูนะ นี่ครับเลข9เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่1ครับต่อมาครับเรามาดู9 3 27ก็คือ7บวกด้วย9บวกด้วย2ได้เท่าไหร่ครับ เท่ากับ18ไหมอ่ะ18คำนวณตามผมด้วยนะ18บวก0ครับเป็น18ใส่8 8บวก4 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1ที่เป็น5ได้8 2 3 4 5ครับ อันนี้เป็นสูตรของโชควิ่งบน สูตรที่1นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วย นะครับโดยสูตรนี้เข้ามาทั้งหมด57งวด นะครับลบ2นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ